อีกเรื่องที่เราตามกันมาครับไทยกัมพูชา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็หวังใจว่าสถานการณ์น่าจะเพลาๆลงไปแล้วปรากฏไม่เพลาเลยครับ บางคนบอกกัมพูชาตอนเช้าคุย ตอนบ่ายไว้ใจไม่ได้
ค่ะ
เมื่อวานจำได้ไหมฮะก็ยังจับไม้จับมือกับแม่ทัพภาคที่2
เพิ่งจะประชุม RBC ไปเองอะค่ะ
เพิ่งจะเซ็นข้อตกลงร่วมกัน
แล้วก็สัญญาณก็ดีด้วยและใน 11 ข้อตกลงนั้นก็จะรวมไปถึงเรื่องของการหยุดยิงเรื่องของการไม่ ทำร้ายการยั่วยุกันและจะร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ใช่ครับ ภาพนี้มาก่อน
ค่ะ
พอบ่ายๆเย็นๆอ้าวทหารไทย ลาดตระเวนที่ปราสาทตาควายในฝั่งแผ่นดินไทย เหยียบทุ่นระเบิดอีกแล้วเป็นรายที่6จนขาขาดและนี่เป็นรายที่3หลังมีข้อตกลงหยุดยิง
ค่ะ
จนคนไทยตอนนี้แห่กันถามทั่วโซเชียลนะครับเราจะตอบโต้อย่างไรที่มากกว่าการประท้วงได้หรือไม่ผู้ชมฮะต้องเซ็นเซอร์ไว้นะครับเย็นเมื่อวานนี้ครับทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิด PMN 2 ขณะออกไปเดินลาดตระเวนที่เนิน350ซึ่งอยู่ทางด้านขวาของปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ ย้ำนะฮะนั่นเป็นเขตปฏิบัติการของฝ่ายไทยทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บรวม3นายแต่ที่หนักที่สุดครับคือพลทหารอดิศรป้อมกลางสังกัดกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่23บาดเจ็บสาหัสข้อเท้าขวาขาดนะครับนี่คือหน้าของพลทหารอดิศรส่วนอีก2นายครับ จ่าสิบเอกณัฐพงศ์ศรีชินบาดเจ็บเล็กน้อยถูกสะเก็ดระเบิดที่หลังและพลทหารธันนทรเทากระโทกบาดเจ็บที่ข้อมือซ้ายเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลพนมดงรักแล้ว จนเวลา 5 โมงเย็นของเมื่อวานครับเจ้าหน้าที่นำตัวพลทหารอดิศรที่ขาขาดเนี่ยนะฮะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์และประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปโอนี่นะครับ คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั้งที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ นำคณะผู้แทนทางการทูตของสหภาพยุโรปรวม7คนลงพื้นที่ที่พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อยู่แท้ๆคุณผู้ชมฮะ คิดดูนะฮะ มันเกิดขึ้นขณะที่เรานำผู้แทนทางการทูตลงพื้นที่ ขณะที่พ่อแม่ของพลทหารอดิศร นั่งรอฟังข่าวอยู่ที่บ้าน ในพื้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา หลังจากรู้ว่าลูกชายเหยียบทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ปรากฏชาวบ้านแล้วก็ญาติๆมาให้กำลังใจกันเยอะมาก แม่ของพลทหารเล่าให้ฟังนะครับ พลทหารอดิศรเนี่ยแต่งงานมีลูกสาว1คนเพิ่งจะอายุ3ขวบครับ จนเมื่อปี67พลทหารอดิศรเนี่ยไปเกณฑ์ทหารจับได้ใบแดงก็ไปประจำการอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์ซึ่งด้วยความเชื่อนะครับคุณแม่ก็ตัดชายผ้าถุงให้ลูกเนี่ยพกติดตัวไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเมื่อ3วันก่อนอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ ลูกโทรมาบอก แม่ ลูกทำชายผ้าถุงหล่นหายขณะออกลาดตระเวน แม่ก็ยังบอกกับลูกทางโทรศัพท์อยู่เลยไม่เป็นไรลูกให้กำลังใจนะ ปรากฏเย็นเมื่อวานนะ มีโทรศัพท์โทรมาหาแม่3สายแม่ไม่ได้รับกลัวเป็นมิจฉาชีพเบอร์แปลก จนโทรมาอีก ทำใจดีๆนะ ลูกแม่เหยียบทุ่นระเบิดขาขาด แม่ตกใจมากครับ ตั้ง เพราะแม่เองก็อยากให้ลูกได้เป็นทหารเหมือนกันครับ
คนนี้ดีใจแม่ดีใจกันแม่ที่บ่นว่าไอ้ถูกทหาร แ
ดีใจครับได้รับชัยชนะ
ต่เขามาเป็นแบบนี้แม่ก็เสียใจอยู่
แต่ว่าครับ
จ้ะ
บางสิ่งบางอย่างก็ต้องเสียใจนิดนึง
จ้ะ
ดีใจได้รับ
ครับ
แต่ก็ดี
ชัยชนะ
ดีใจนำ
จ้ะ
ดีใจที่ได้รับชัยชนะครับ
แต่เขาก็ภูมิใจของเขา ถุงหายแล้วอยู่ดีๆก็หายแม่ เหมือนเป็นร่างเขาก็เลยว่าแม่เป็นกำลังใจให้สู่ต่อไปด้วยลูกรับใช้ชาติ แม่ว่าแบบนี้ จ้ะเขาก็ มาตรงนี้แล้วก็ที่สู่เต็มที่เลยแม่เขาก็บอกอยู่เขา
โอ้
แม่ตาแดงตลอดเวลาเลยร้องไห้ด้วย
เสียงสั่นเลย
ตลอดเวลาเลยค่ะทำใจไม่ได้หรอกค่ะให้กำลังใจคุณแม่เสาวลักษณ์แล้วก็เอาจริงๆนะคะ
อยู่ดีๆก็หายแม่ เหมือนเป็นร่างเขาเองก็
ให้กำลังใจคุณแม่ของพลทหารทุกนายละค่ะที่ตอนนี้ลูกน่ะอยู่ที่แนวหน้ากันแล้วก็น้องๆพลทหารหลายๆคนเนี่ยก็จะ
บ่คิดอะไรหลายนะ บ่คิด ก็เลยว่าแม่เป็นกำลังใจให้สู่ต่อไปด้วยลูกรับใช้ชาติ
เอาชายผ้าถุงแม่นี่แหละ
ครับ
ติดตัวไปด้วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแต่ว่ามาครั้งนี้ของน้องพลทหารอดิศรเนี่ย
แม่ว่าแบบนี้ มาตรงนี้แล้วก็
ชายผ้าถุงแม่หาย
ที่สู่เต็มที่เลย
แม่ก็บอกเหมือนเป็นลางเลยจนมาเกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณแม่เองก็ได้เดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลสุรินทร์แล้วนะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมคะยังมีคลิปจาก TikTok พลทหารอดิศรที่โพสต์คลิปตอนเดินสำรวจที่ปราสาทตาควายโดยที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เกิดเหตุร้ายขึ้น และ 26 กรกฎาคมเนี่ยบรรยากาศเวลาเดินลาดตระเวนมันเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่เนี่ยไม่รู้จริงๆว่ากัมพูชาจะลอบกัดตรงไหนจะวางทุ่นระเบิดตรงไหนอย่าง
ครับ
26 กรกฎาคมก็เพิ่งจะโพสต์เองบอกว่ายังปลอดภัยดีและใช้คำว่าปลอดภัยดีเดี๋ยวจะมีอีกอันหนึ่งนะคะเขาบอกว่าครบ 32 ด้วย
ครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปอันนี้นะแล้วก็อันที่เห็นเมื่อสักครู่คือ
อันนี้นี่
11 สิงหาคมโพสต์บอกว่าไทยนี้รักสงบนะคะส่วนภรรยาของพลทหารอดิศรก็ได้แจ้งผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าพลทหารอดิศรออกจากห้องผ่าตัดแล้วปลอดภัยรู้สึกตัวดีนะคะแต่ยังผวาอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทักมาถามไถ่ขอบคุณมากๆค่ะพวกเราต้องขอบคุณครอบครัวของพลทหารค่ะแล้วก็ส่งกำลังใจให้จริงๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ คือตลอดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาถึงสิงหาคมนะฮะคุณผู้ชมทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดไปแล้ว6นายนะ
ค่ะ
6นายนะครับระหว่างปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนชายแดนไทยกัมพูชาแล้วเราต้องย้ำอยู่เสมอนะครับทั้ง6นายเดินอยู่ในแผ่นดินไทย ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วท่านนับตั้งแต่วันที่มีข้อตกลงหยุดยิงเนี่ย นี่เป็นนายที่3แล้วนะฮะ คำถามคือแล้วเราจะตอบโต้ได้อย่างไร ถูกไหมฮะกฎการปะทะ แบบนี้ถือว่าเขาเริ่มก่อนใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานมาตลอดว่ากองทัพเราเองแม่ทัพภาคที่2ก็ดีพร้อมที่จะตอบโต้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายแบบนี้อีก
ค่ะ
ซึ่งมันก็เกิดอีกนะฮะพอเกิดอีกปุ๊บเนี่ยคนก็ถามอีก
ค่ะ
เอายังไงดีก็มีรายงานมามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าทหารนะพร้อม
ค่ะ
แต่รอการสั่งการ
ค่ะ
คนก็ไปทวงถามถึงคนที่สั่งการอีกว่าแล้วจะยังไงต่อนอกจากการประท้วง
ค่ะคือตอนนี้ต้องคู่ขนานกันไปประท้วงเนี่ยทำอยู่แล้ว
ครับ
ในเชิงทางการทูตแต่เชิงทางการทหารภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยจริงๆกองทัพเนี่ยทหารเองเนี่ยออกมาพูดแล้วว่าภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงไม่ได้หมายความว่าห้ามยิงเพราะถ้าเกิดอีกฝ่ายยังคงก่อเรื่องวุ่นวายยังคงโจมตียังคงทำร้ายทหารไทยอยู่เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ได้ตามสมควรนะคะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางรัฐบาลและกองทัพเนี่ยจะร่วมกันตัดสินใจอย่างไรต่อไปนะคะทหารไทยทุกคนตอนนี้เขาไปเสี่ยงชีวิตทำหน้าที่แทนคนไทยเหมือนคนในครอบครัวของเราคนหนึ่งแล้ววันนี้เขามาเสียขาไปอีกแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีคนไทยคนไหนเนี่ยยอมรับได้เลย
ครับ ครับ ไอ้คำว่าตอบโต้ตามสมควรนี่แหละ
ค่ะ
คืออันนี้สมควรหรือยัง
และเอาจริงๆนะคะตรงปราสาทตาควายเองเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยประมาณสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ทหารไทยเราไปเจอหน่วย BHQ องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนมาซุ่มที่ปราสาทตาควายเสร็จแล้วก็สกัดออกไปหลังจากนั้นเราก็เจอเลยว่าไอ้
ครับ
BHQ ที่มาเนี่ยมาแอบวางทุ่นระเบิดใหม่ไว้
ครับ
เก็บกู้เจอตั้ง3ทุ่นแต่มันยังไงก็ไม่หมดมารอบนี้น้องพลทหารอดิศรของเราเนี่ยก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาควาย
ครับ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยทำยังไงดีนะที่จะมากกว่าการประท้วงอันนี้ผมพูดแทนความรู้สึกของคนไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นคอมเมนต์เนี่ยไม่ว่าจะที่เพจข่าวช่องวันที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนถามกันหมดเลยฮะแล้วยังไงต่อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเนี่ยเสียขาไปแล้วยังไงต่อ
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะเพราะว่าเชื่อว่ายิ่งคนเป็นทหารด้วยกันเองเนี่ยยิ่งระดับผู้บริหารประเทศเองเนี่ยไม่น่าจะอยู่เฉยได้นะคะ
ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ